อุ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาไต่ rank สี่ วี สี่ กันค่ะ อี พี ที่แล้วคือแบบแพ้อย่างไม่น่าให้อภัย ศูนย์สี่ อ่ะ คือแบบจุกๆ โอ้ยอยากไต่ rank นะ มาซ้ายสองคนนะ เราต้อง ไปบวกด้วยกับเพื่อนนะ ยิงไม่ไหวหรอก ยิงไม่ไหวหรอกเพื่อน ล้มหนึ่ง ไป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  โอ้ย โอ้ยทุกคนเราขอ เพิ่มเลือดก่อนได้ไหม โอ้ย เฮ้ย มันเจ๋งนะ มันเจ๋ง โอเคค่ะรอบที่สองนะคะเราชนะไปรอบ แรก
You may have brawn,
เอ้ย เอาปืนอะไรดีก่อนนะ
but I have
เอาปืนนี้ไปก่อนนะแก้ขัด มา อี พี ที่แล้วคือเจอเพื่อนไม่ยิงเลย โอ้ย เกือบแตก เกือบแตกอะ เออ เฮ้ย เกือบ เมื่อกี้เขายิงเราจากตรงไหน เฮ้ย เฮ้ยนั่นไง โอเคเลิศ เราเกือบแตกนะคะแต่เราก็ยิงได้เมื่อกี้ สวยงามเฮ้ยคนนี้ได้ เอ็ม วี พี อีกแล้ว
You may have brawn,
โอเค
but I have the brains.
ได้อยู่ไม่เลวไม่เลว ไปจ้ะ อืม เราอยากตามเบอร์สองไป เบอร์สองยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย เขาจะลงมาบ้างไหม เฮ้ย อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงไหนทีนี้ เขาจะลงมาไหม เอาเขาอยู่ข้างบน เออแตกไปหนึ่งไป เออเขาไม่เห็นเราว่าเราอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ได้อยู่นะ อีกคนเดียว ถ้าเราโลภไปเก็บจะเป็นอะไรไหม อ๋อไม่เอาปืนนี้ โอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นไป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 สี่ล้มหนึ่ง โอเคเพื่อนจัดการได้อยู่แล้วแม่ โอ้โหคนนี้ได้ เอ็ม วี พี ละ โอเครอบตัดสินค่ะ
May have brawn.
เฮ้ยมันได้มันได้นะแม่ เออเอาดิ เอาดิเอาหมดตัวเลยเอาดิ ออกตัวได้เกมอย่าพลิกนะขอชนะบ้างเถอะ หลังจากที่แพ้มาหลาย อี พี แล้ว อุ๊ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ ไหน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  อยู่ตรงนั้นคนหนึ่งอุ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ยชนะว้าว เย้ทุกคน อี พี นี้ได้ชนะ สี่ศูนย์ ค่ะ ว้าว โอเคค่ะ อี พี นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า